โมทนาญาติธรรมทุกท่านนะครับวันนี้คุณพงษ์นำบรรยากาศงานบุญกฐินวัดท่าซุงปีหกหกมากฐินนะครับคณะพงศ์สมบัติพ่อ Channel เรามีก๋วยเตี๋ยวเรือ หนึ่งพัน ถ้วยพร้อมถึงพระพุทธรูปสี่ศอกปิดทองชำระหนี้สงฆ์ซึ่งพวกเรารวมกันทั้งหมดหกกอง จำนวนเงินทั้งหมด หกแสน บาทแล้วก็ในส่วนของ โรงทานก็อีกประมาณ หนึ่งแสน บาทพวกเรานำเงินเข้าวัดปีนี้ เจ็ดแสน บาททุกท่านน้อมใจโมทนาโดยทั่วกันบรรยากาศผมจะ survey ให้ท่านได้ดูก่อนใน step แรกวันนี้เริ่มตั้งแต่ตีสี่แล้วที่มาเริ่มทำโรงทานศรัทธาสาธุชนญาติโยม เอฟ ซี ก็อุ่นฝาข้างทุกคนทำเพื่อหลวงพ่อเพื่อพระศาสนาเพื่อบูชาคุณหลวงปู่พระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อพระราชพรหมยานฤาษีลิงดำหลวงปู่ปานวัดบางนมโค ท่านปู่เทนยาท่านท้าวมหาราชทั้งสี่รวมถึงผู้มีพระคุณทุกท่านที่ให้สงเคราะห์ลูกหลานในสายพระเดชพระคุณหลวงพ่อเสมอมาคุณพงษ์กราบโมทนาในกำลังใจในความดีของทุกคนนะครับงานนี้รู้สึกว่าคนจะมาหลายหมื่นคนเยอะกว่าทุกปีเนื่องจากว่ามันเป็นบรรยากาศหลังหมดโควิดคุณผู้ชมนะฮะคนมันมาเยอะมากเพราะฉะนั้น ศรัทธาญาติโยมมากันเยอะมากยอดปีนี้ของกฐินวัดท่าซุงน่าจะแตะร้อยล้านเท่าที่ทราบข่าวมานะครับ บรรยากาศโดยทั่วไปเดี๋ยวคุณพงษ์จะพาไปดูแต่ละอย่างแต่วันนี้อาจจะเหนื่อยนิดหน่อยเพราะว่าเริ่มตั้งแต่เช้าจริงๆท่านผู้ชมทุกคนนะครับต้องขออภัย ย้ำอีกครั้งนะครับ ท่านที่ไม่ได้มารับชมอยู่ตอนนี้น้อมกำลังใจตั้งจิต โมทนาสาธุการมีอานิสงส์เฉกเชี่ยวเช่นเดียวกันบุญที่ผมได้ทำวันนี้ที่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนได้ทำวันนี้เงินเข้าวัดเกือบล้าน ขอทุกท่านตั้งจิตโมทนาเป็นมหากุศลผมได้แบบไหนขอให้คุณได้อย่างผมทุกประการ บรรยากาศคณะท่านอื่นก็ต้องถือว่า อุ่นหนาฝาคั่งไปด้วยบรรยากาศความอบอุ่นของลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับลงทานทุกที่ก็ต้องบอกว่ามีแต่ของดีมีคุณภาพที่เขาเอามาถวายบูชาพระคุณหลวงพ่อกันเพราะฉะนั้นงานนี้อิ่มท้องอิ่มบุญอิ่มใจทำเพื่อบูชาพระคุณหลวงพ่อท่านเดี๋ยวชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ บริเวณนี้คือบุษบกที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมัยท่านยังมีชีวิตทรงขันอยู่ท่านเป็นประรำพิธีตอนท่านเป่ายันเกาะเพชรในชีวิตของท่านท่านเป่าไว้หลายสิบครั้งสงเคราะห์ผู้คนมากมายนับล้านล้านคนยันเกาะเพชรอานุภาพป้องกันอันตรายทั้งปวงไสยศาสตร์ทำมาจะสะท้อนกับร้อยเท่าเป็นทวีนี่คือบุษบกของแท้ที่ทางวัดได้บูรณะปิดทองทำให้สวยเพื่อบูชาพระคุณหลวงพ่อใครอยากมาเจอของจริงคุณเข้ามาทางบริเวณศาลาสี่ไร่ตรงที่เราจัดโรงทานนี่แหละตรงข้ามกับสิบสองไร่มากราบขอบารมีขอพรนึกเสียว่ามีหลวงพ่ออยู่ในบุษบกนั้นขอความเป็นมงคลจงมีแก่คุณทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราทีมงานพงสมบัติพ่อ Channel นะคะ ได้มาทำบุญที่วัดท่าซุงนะคะ จังหวัดอุทัยธานีนะคะ พวกเรามาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ได้มาทำโรงทาน พวกเรามีความสุขมากค่ะที่ที่ได้มา ร่วมทำบุญโรงทานนะคะ วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็จะมีน้ำลำไยนะคะ แล้วก็มีเฉาก๊วยชากังลาวค่ะ
เฉาก๊วยชากังลาว แล้วก็ชาไข่มุก
ชาไข่มุกลูกชิ้นทอดนะคะ
ลูกชิ้นทอด
น้ำอัดลมนะคะ พวกเรานำมาแจกจ่ายให้เต็มที่เลยค่ะ
ค่ะงาน
จากพวกเราทีมงานพงสมบัติพ่อ Channel ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พงสมบัติพ่อ
Channel
Channel ด้วยนะคะ
มีเพจให้ติดตามนะคะ
พงสมบัติพ่อ Channel
ครบยังเอ่ย ยังยังยัง อ่ะชูมือให้เขาเห็นนะหนู
ไปขยับไปหน่อยเดี๋ยวผมเอาที่ออกก่อนนะมา
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะขยับไปหน่อยนะมา
อุ้มพระ ไอ้หนุ่มอุ้มพระเดิน
ใครถือซองอันนี้เชิญทางนี้ครับ มาอยู่กับผมเออ แล้วก็เกาะหลังกันมาตอนถวายพร้อมกันแตะหลังกันทุกคน อ่า เตรียมแตะหลังนะ โอเค ขอซองทุกซองเดี๋ยวถวายคนเดียวทีเดียวแล้วต่อต่อหลังกันมา สาม สี่ ห้า หก คณะพวกเราคือหกกองพระองค์ใหญ่ปิดทองประดับเพชรรวมทั้งหมดหกแสนบาทโมทนาทุกคนครับ ครับ บรรยากาศเป็นไปอย่างความเรียบร้อยอิ่มอวลด้วยบุญกุศลของพวกเราทุกคนที่รวมใจกันถวายความดีเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาโดยเฉพาะอาจาริยบูชาคือบูชาพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อสิงห์ดำวัดท่าซุงที่พวกเราเคารพรักอย่างสุดหัวใจงานนี้ยกเครดิตความดีให้ครูบาอาจารย์ทั้งหมดมีกินมีใช้คล่องตัวการเงินการทองธุรกิจชื่อเสียงดีทุกวันนี้ด้วยเครดิตครูบาอาจารย์ทั้งหมด ขอบพระคุณทุกท่านจากใจจริงที่ติดตามช่องพงสมบัติพ่อ Channel พง เอฟ ซี ทั้ง Facebook YouTube และทุกช่องทาง พวกเรา น้ำหนึ่งใจเดียวกันบูชาพระคุณหลวงพ่อเป็นที่สุด ท้ายที่สุด ขออำนาจบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมา มีหลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อพระราชพรหมยานฤาษีลิงดำเป็นที่สุด ขอได้โปรดอำนวยพรอวยชัยให้สาธุชน เอฟ ซี ทุกท่านที่ร่วมบุญมาและตามโมทนา จงมีแต่ความสุขความเจริญ คล่องตัวทั้งทางโลกทางธรรม มีกินมีใช้กันทุกคน ตายแล้วขอไปพระนิพพานเพียงจุดเดียวเท่านั้น พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้คุณพงศ์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ